สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆนะครับ ก็หยิบรูปเก่าๆนะครับ ออกมาลงในโซเชียลหรือว่าช่องแล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ นี่ก็เป็นรูปสมัยผมเรียนนะครับ คือการศึกษาผมนะครับ ก็เรียนเทคนิคอุทัยนะครับ ในสาขาช่างก่อสร้าง และก็เทคนิคชัยนาท ในสาขาช่างก่อสร้างนะครับ ระดับปวช ปวส นะครับ แล้วก็หลังจากเรียนจบนะครับ ก็สมัครทหารเกณฑ์นะครับ ที่ลพบุรีนะครับ ก็อยู่โรงงานกระสุนปืนใหญ่นะครับ ที่ลพบุรีอำเภอเมืองนะครับ นี่ก็คือ เส้นทางชีวิตนะครับ การเกิดมาเป็นลูกผู้ชายหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นการเรียนนะครับ เป็นทหารแล้วก็บวชนะครับ นี่ก็ รูปนี้นะครับ ก็เป็นรปภ.นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้บวชนะครับ ทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับ ครับกับประสบการณ์ทำงานนะครับ ผมก็ทำงานนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ก็บริษัทสเตทนะครับ แล้วก็มีแลนด์แอนด์เฮาส์นะครับ แอดคอนจำกัดมหาชน นุสาสิรินะครับ แล้วก็สุภลัยนะครับ แล้วก็ รอยัลคลิฟพัทยานะครับ เป็นโรงแรมเกรด5ดาวนะครับ นอร์ทแลนด์ที่สระบุรีนะครับ ก็ทำงานในตำแหน่ง โฟร์แมน ซ่อมบำรุง โฟร์แมนควบคุมงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็ เป็น inspector นะครับ หรือว่าตำแหน่ง consult ในการตรวจงานนะครับ ก็ทำหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ด้านในช่างก่อสร้างต่างๆนะครับ เป็นวิทยากรสอนงานก่อสร้างนะครับ อบรมงานก่อสร้างก็รับเป็นให้บริษัทเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วก็เรียนพิเศษในระหว่างการทำงานนะครับ ก็เรียนจบชีวนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่มหาลัยมหิดลนะครับ ก็จบ ระดับจป.เทคนิคนะครับ หรือที่ก่อสร้างเรียกกันทั่วไปนะครับ ว่าจป.นะครับ หรือ safety นะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่คุมงานเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมกับความปลอดภัยนะครับ กับการทำงานก่อสร้างนะครับ หลังจาก ทำด้านนี้มานะครับ ผมก็ออกมา ทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ที่บ้านผมเองนะครับ ก็มีนะครับงานที่บ้านผลงานที่บ้านนะครับ ก็มี ตำแหน่งนะครับ เจ้าหน้าที่ภาษีโรงเรือน ที่เทศบาลเมืองอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ตำแหน่งในช่าง โครงการนะครับ ควบคุมถนนเส้น พวงท้องนางนะครับ ถึงหนองชุมเห็ดนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือซากุระพัฒนา กับเส้นลันสักนะครับ ก็อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของประสบการณ์งานก่อสร้างของผมนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็ แต่งงานนะครับพอแต่งงานเสร็จก็ ออกจากงานเอกชนทั้งหมดจากการเป็นลูกจ้างนะครับ ก็ประกอบกิจการให้เช่าเครื่องจักรรถแมคโครนะครับให้เช่าเครื่องมือก่อสร้างนะครับและก็รับเหมาต่อเติมซ่อมบำรุงรื้อถอนนะครับ จนหลังจาก ที่พ่อผมนะครับเสียชีวิต ประมาณปี63นะครับผมก็ออกจาก ธุรกิจก่อสร้างทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างพนักงานบริษัทหรือว่าเจ้าของกิจการนะครับ จนปัจจุบันนะครับผมก็มาประกอบการ ทำอาชีพไร่อ้อยนะครับแล้วก็เลี้ยงควายนะครับ จนทุกวันนี้นะครับก็เข้าสู่ปีที่3นะครับ ผมก็มี งานอดิเรกยามว่างนะครับก็ทำช่อง YouTube ประมาณ 4-5 ช่องนะครับ แล้วก็รับเป็นวิทยากร ให้กับหน่วยงานเช่นธกส.อุทัยนะครับ แล้วก็หน่วยงานอนุบาลสว่างอารมณ์แล้วก็เทศบาลสว่างอารมณ์หรือโรงเรียนต่างๆนะครับก็รับ เกี่ยวกับงาน ลงช่อง YouTube นะครับรับถ่ายทำรีวิวต่างๆเกี่ยวกับ ที่ดินฟาร์ม งานการเกษตรนะครับก็นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของผม กับเส้นทางชีวิตนะครับ เกิดมาตอนนี้ก็39 ปีนะครับก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ตอนนี้เองนะครับผมก็เหมือนกับคนที่เกษียณอายุกับการทำงานทุกรูปแบบนะครับ ก็ใช้ชีวิตกับพอเพียงกับเกษตรกรนะครับอยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็ทำงานอดิเรก เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายโดรนถ่ายรูป ท่องเที่ยวนะครับ หรือจิตอาสาต่างๆ เนี่ยครับก็คือ แล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ ครับจากที่เล่าประสบการณ์มาทั้งหมดนะครับ ก็ที่หลายๆคนได้ยินว่าเขาเรียกช่างนนท์นะครับ ก็มาจากผมเป็นนายช่างโยธา นายช่างก่อสร้างนะครับหรือเป็นโฟร์แมนเป็น safety นะครับ ในภาษาก่อสร้างหรือคนที่สัมผัสการทำงานกับผมนะครับเขาก็เรียกนายช่างหรือว่าช่างนนท์นะครับ เนี่ยครับไม่ใช่ช่างยนต์กลไกหรือว่าช่างเชื่อมช่างอิเล็กทรอนิกส์อะไรนะครับ ครับก็มีอาชีพอีกหลายอย่างนะครับที่ผมเสริมจากเวลาว่างการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเชื่อมนะครับเชื่อมซาเล้งขาย ราวตากผ้านะครับหรือว่า ส่งพัสดุหรือว่า ทำร้านลูกชิ้นผลไม้ปอกเปลือกนะครับ ที่ทำอีกนะครับก็มีขายรองเท้าแฟชั่น ขายของ gift shop นะครับก็รับมาขายนะครับ ธุรกิจเครือข่าย ขายเครื่องดื่มสมุนไพร ขายปุ๋ยขายยานะครับ ขายกาแฟนะครับ อะไรที่มีโอกาสได้ทำก็ลองทำหมดแหละครับเพราะว่าชีวิตเกิดมาก็ไม่ได้ยืนยาวอะไรนะครับ ทำไปเถอะครับถ้าเราไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้คดโกงใครนะครับ ครับสุดท้ายก็ขอจบเรื่องราวไว้เพียงแค่นี้นะครับ